เสียงเครื่องวัดสัญญาณชีพดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอในห้องผ่าตัดที่เย็นเยียบ แพทย์หญิงอัญมณีขยับมีดในมือด้วยความแม่นยำ ราวกับศิลปินกำลังสร้างผลงานชิ้นเอก แสงไฟสาดส่องลงมาบนหน้ากากอนามัย เผยให้เห็นเพียงดวงตาคมกริบที่มุ่งมั่นและว่างเปล่า การผ่าตัดบายพาสหัวใจที่ซับซ้อนดำเนินไปอย่างราบรื่น ภายใต้การนำของเธอเหมือนเช่นเคย ส่งฟอร์เซป เสียงของเธอเรียบเฉย เย็นชา แต่แฝงด้วยอำนาจ มือที่สวมถุงมือของพยาบาลส่งเครื่องมือสาวคนหนึ่ง ยื่นอุปกรณ์ให้เธออย่างคล่องแคล่ว ค่ะหมออัน อัญมณีเหลือบมองแวบหนึ่ง ก่อนจะกลับไปสนใจงานตรงหน้า แต่เสียงใสๆนั้นกลับติดอยู่ในหู หลังการผ่าตัดยาวนานกว่า แปด ชั่วโมง สิ้นสุดลงด้วยความสำเร็จ อัญมณีถอดถุงมือและหน้ากากออกอย่างเหนื่อยล้า เธอเดินมาล้างมือที่อ่าง ส่องกระจกเห็นภาพสะท้อนของหญิงสาวที่ดวงตาโรยรา เธอเห็นพยาบาลคนเดิมกำลังเก็บอุปกรณ์อยู่ด้านหลัง ใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นเปื้อนยิ้มบางๆ แม้จะเห็นได้ชัดว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะหมออัน หมอเก่งที่สุดเลยค่ะ พยาบาลคนนั้นพูดขึ้น ทำลายความเงียบ อัญมณีแค่พยักหน้ารับเบาๆ คุณชื่ออะไร นลินค่ะ เพิ่งย้ายมาประจำทีมผ่าตัดหัวใจได้สองเดือน นลินแนะนำตัวด้วยรอยยิ้มที่กว้างขึ้น อืม อัญมณีตอบสั้นๆ แล้วเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้นลินมองตามแผ่นหลังที่ดูโดดเดี่ยวนั้นอย่างสงสัย คืนนั้นอัญมณีกลับมาถึงคอนโดหรูใจกลางเมืองที่ว่างเปล่า เธอทิ้งตัวลงบนโซฟา ความเงียบกัดกินหัวใจเหมือนทุกคืน ภาพของอุบัติเหตุรถยนต์ในคืนฝนตกเมื่อห้าปีก่อน ฉายซ้ำในหัว เสียงกรีดร้อง กลิ่นคาวเลือด และร่างของเมษา คนรักของเธอที่แน่นนิ่งในอ้อมแขน ภาพตัดมาที่ใบหน้าเปื้อนยิ้มของนลิน รอยยิ้มที่ดูไม่เข้ากับความเหนื่อยล้าและความตายในโรงพยาบาลเลยสักนิด มันน่ารำคาญ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในความมืดที่เธอขังตัวเองไว้มานานเหลือเกิน วันเวลาผ่านไป อัญมณีและนลินต้องทำงานร่วมกันบ่อยขึ้น ความเก่งกาจและความทุ่มเทของนลินทำให้อัญมณีเริ่มยอมรับในตัวเธอมากขึ้น แม้จะยังคงรักษาระยะห่างและความเย็นชาไว้เช่นเดิม กาแฟค่ะหมออัน นลินยื่นแก้วกาแฟดำให้ในเช้าวันหนึ่งที่อัญมณีต้องเข้าผ่าตัดเคสด่วนตั้งแต่เช้ามืด ลินเห็นหมอยังไม่ได้ทานอะไรเลย อัญมณีรับมาอย่างเสียไม่ได้ ขอบคุณ วันนี้ฝนตกหนัก รถติดน่าดูเลยนะคะ นลินชวนคุยขณะที่ทั้งสองเดินไปตามทางเดินยาวของโรงพยาบาล คำว่าฝนตกหนักกระทบใจของอัญมณีอย่างจัง ความทรงจำอันเลวร้ายพยายามจะผุดขึ้นมา เธอขมวดคิ้วแน่น อย่าพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ไหม เรามีงานต้องทำ น้ำเสียงที่เย็นเยียบกว่าปกติทำให้นลินชะงักไปพักหนึ่ง เธอพยักหน้ารับเบาๆ ขอโทษค่ะ ความตึงเครียดเกิดขึ้นตลอดการผ่าตัด อัญมณีดูหงุดหงิดกว่าปกติ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คนไข้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน สัญญาณชีพดังลั่นห้อง ช็อตไฟฟ้า เตรียมอะดรีนาลีน อัญมณีสั่งเสียงกล้าว ทุกคนในห้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนสถานการณ์จะเลวร้ายลงเรื่อยๆ อัญมณีเริ่มรู้สึกมือสั่น เหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผาก ภาพของเมษาในห้องฉุกเฉินซ้อนทับกับคนไข้ตรงหน้า หมอคะ หมออัน เสียงของนลินดังขึ้นข้างๆเธออย่างหนักแน่น หมอทำได้ค่ะ เรายังไม่แพ้ นลินยื่นเครื่องมือชิ้นต่อไปให้ พลางสบตาอัญมณีผ่านแว่นขยายผ่าตัด ในดวงตาของนลินไม่มีความตื่นตระหนก มีแต่ความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม มันดึงสติของอัญมณีกลับมาได้ อัญมณีสูดหายใจลึก ปั๊มหัวใจอีกครั้ง และในที่สุด สัญญาณชีพของคนไข้ก็กลับมาคงที่อีกครั้ง หลังเคสจบลง อัญมณีทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ในห้องพักแพทย์อย่างหมดแรง นลินเดินตามเข้ามาเงียบๆพร้อมน้ำเปล่าขวดหนึ่ง คุณช่วยชีวิตคนไข้ และช่วยฉันไว้ อัญมณีพูดขึ้นเบาๆ เป็นครั้งแรกที่เธอเอ่ยคำพูดที่อ่อนโยนขนาดนี้
เราเป็นทีมเดียวกันนี่คะ หมอแค่ต้องการคนช่วยดึงสติ อัญมณีมองหน้านลินนิ่ง มองรอยยิ้มที่ไม่เคยจางหายไปจากใบหน้านั้น ทำไม ทำไมคุณถึงยิ้มได้ตลอดเวลา นลินนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะตอบ เพราะลินเชื่อว่า แม้ในวันที่แย่ที่สุด มันก็ยังมีเรื่องดีๆ ซ่อนอยู่เสมอค่ะ เราแค่ต้องหามันให้เจอ คำพูดนั้นราวกับค้อนที่ทุบลงบนกำแพงน้ำแข็ง รอบหัวใจของอัญมณีทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบห้าปี
ความสัมพันธ์ของทั้งสองดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อัญมณีเริ่มปวดใจพูดคุยกับนลินมากขึ้น พวกเธอทานข้าวด้วยกันหลังเลิกงานบ้างในบางครั้ง และอัญมณีพบว่าตัวเองเริ่มรอคอยที่จะได้เห็นรอยยิ้มของนลินในทุกๆวัน คืนหนึ่ง หลังจากการประชุมเคสที่ยาวนานจนดึกดื่น ฝนข้างนอกตกกระหน่ำไม่ต่างจากวันนั้น อัญมณีมองออกไปนอกหน้าต่างห้องทำงานด้วยแววตาเหม่อลอย หมออันยังไม่กลับเหรอคะ นลินเปิดประตูเข้ามา ฝนตกหนักแบบนี้ขับรถกลับอันตรายนะคะ ฉันยังไม่อยากกลับ อัญมณีตอบเสียงแผ่วนลินสังเกตเห็นความผิดปกติ เธอเดินเข้ามาใกล้ๆ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ดูหมอไม่ค่อยดีเลย ความอ่อนโยนในน้ำเสียงนั้นทำให้อัญมณีรู้สึกอ่อนแออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน น้ำตาที่ไม่เคยไหลมานานหลายปีเริ่มคลอหน่วย ฉันเกลียดหน้าฝน นลินไม่ถามอะไรต่อ เธอเพียงแค่ยื่นมือไปกุมมือของอัญมณีที่เย็นเฉียบไว้ ความอบอุ่นจากฝ่ามือของนลินส่งผ่านเข้ามาในหัวใจของอัญมณี ไม่เป็นไรนะคะ ลินอยู่ตรงนี้ วินาทีนั้น ทุกกำแพงที่อัญมณีสร้างขึ้นได้พังทลายลงมา เธอโผล่เข้ากอดนลิน แล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนักเหมือนเด็กๆ นลินได้แต่ลูบหลังปลอบโยนเธอเบาๆ ปล่อยให้ศัลยแพทย์ผู้แข็งแกร่งได้ปลดปล่อยความเจ็บปวดที่เก็บไว้มานาน เมื่ออัญมณีเริ่มสงบลง เธอผละออกจากอ้อมกอด แต่ใบหน้ายังคงใกล้กันจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของอีกฝ่าย สายตาของทั้งสองประสานกัน ความปรารถนาที่ถูกเก็บกดไว้ลึกสุดใจได้ปะทุขึ้น อัญมณีเป็นฝ่ายเคลื่อนใบหน้าเข้าไปก่อน ประกบริมฝีปากลงบนอวัยวะเดียวกันของนลินอย่างนุ่มนวล มันเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความโหยหา ความเจ็บปวด และการปลอบประโลม นลินตอบรับจูบนั้นอย่างไม่ลังเล อ้อมแขนของเธอโอบรอบคอของอัญมณี ดึงให้ร่างกายแนบชิดกันมากขึ้น จูบเริ่มลึกซึ้งและร้อนแรงขึ้น เสื้อกาวถูกปลดออก กลิ่นฝนข้างนอกกับความอบอุ่นภายในห้องทำงานของแพทย์ สร้างบรรยากาศที่แปลกประหลาด อัญมณีดันนลินพิงกับโต๊ะทำงาน แสงไฟสลัวจากโคมไฟบนโต๊ะ ส่องให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความต้องการของทั้งคู่ ค่ำคืนที่เปียกปอนไปด้วยสายฝนและความเศร้ากำลังจะถูกหลอมละลายด้วยไฟปรารถนาที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป
เช้าวันต่อมา อัญมณีนอนลืมตาอยู่บนเตียงในคอนโดของเธอ ข้างๆ คือร่างของนลินที่ยังคงหลับสนิท ความสัมพันธ์ทางกายเมื่อคืนมันดีเกินกว่าที่เธอจินตนาการไว้ มันคือการเชื่อมต่อที่เธอโหยหามาตลอดห้าปี แต่ความรู้สึกผิดก็เริ่มเกาะกุมหัวใจ เธอกำลังนอกใจความทรงจำที่มีต่อเมษาหรือเปล่า ถึงกระนั้นเธอก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า การมีนรินทร์อยู่ข้างๆ ทำให้ความมืดในใจของเธอสว่างขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองดำเนินไปอย่างลับๆในโรงพยาบาล แต่ความรู้สึกที่มีให้กันนั้นชัดเจนขึ้นทุกวัน พวกเธอใช้เวลาด้วยกันนอกโรงพยาบาลมากขึ้น ไปดูหนัง ทานข้าว และในวันหยุดวันหนึ่ง นลินชวนอัญมณีไปที่บ้านของเธอ นี่เป็นรูปตอนลินเริ่มทำงานพยาบาลใหม่ๆค่ะ นลินหยิบอัลบั้มรูปเก่าๆมาให้อัญมณีดู อัญมณีเปิดดูทีละหน้า ยิ้มให้กับภาพของนลินในชุดพยาบาลที่ยังดูเก้ๆกังๆ แต่แล้ว นิ้วของเธอก็หยุดชะงักที่ภาพหนึ่ง มันเป็นภาพเซลฟี่ของนลินกับเพื่อนพยาบาลอีกสองสามคน ด้านหลังคือฉากของห้องฉุกเฉินที่วุ่นวาย บนป้ายข้อมูลที่ติดอยู่บนผนังด้านหลัง คือ วันที่และชื่อโรงพยาบาล วันที่ สิบห้า มิถุนายน โรงพยาบาล X หัวใจของอัญมณีหยุดเต้นไปชั่วขณะ มันคือวันและสถานที่เดียวกันกับที่เมษาประสบอุบัติเหตุ วันนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอ อัญมณีถามเสียงสั่น พยายามควบคุมตัวเองให้เป็นปกติที่สุด นลินมองภาพนั้นแล้วถอนหายใจ วันนั้นเป็นวันที่ลินไม่มีวันลืมเลยค่ะ เป็นวันที่ทำให้ลินอยากเป็นพยาบาลที่ดีขึ้น วันนั้นมีอุบัติเหตุใหญ่ รถชนกันหลายคัน มีเคสหนึ่งอาการหนักมาก เป็นผู้หญิง ลินเป็นคนช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่จุดเกิดเหตุ และตามมาที่โรงพยาบาลด้วย อัญมณีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุน แล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้น เธอ เธอเสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉินค่ะ นลินตอบเสียงเศร้า ลินยังจำหน้าแฟนของเธอที่วิ่งร้องไห้เข้ามาได้เลย เป็นภาพที่น่าสงสารมาก ตั้งแต่วันนั้น ลินสัญญากับตัวเองว่าจะยิ้มให้มากๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไข้และญาติของพวกเขา เพราะเราไม่รู้เลยว่า ใครกำลังเจอเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตอยู่ ทุกอย่างประติดประต่อในหัวของอัญมณี ผู้หญิงคนนั้นคือเมษา และพยาบาลสาวที่ยิ้มเพื่อเป็นกำลังใจให้คนอื่น คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่โลกของเธอพังทลาย รอยยิ้มที่เคยเยียวยาเธอ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงบนแผลเก่า อัญมณีลุกขึ้นยืนทันที หมออัญมณี เป็นอะไรคะ นลินถามด้วยความตกใจ ฉันต้องไปแล้ว อัญมณีพูดเสียงเย็นชา คว้ากระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้านของนลินไปทันที ทิ้งให้นลินยืนงงอยู่กับอัลบั้มรูปในมือ โดยไม่รู้เลยว่า เศษเสี้ยวของความทรงจำในภาพถ่ายใบนั้น ได้ทำลายทุกอย่างลงแล้ว
อัญมณีหายไป เธอลาพักร้อนกระทันหัน ไม่รับโทรศัพท์ ไม่ตอบข้อความใดๆจากนลิน ทิ้งให้หญิงสาวเคว้งคว้างอยู่กับความสับสนและเจ็บปวด นลินพยายามทบทวนว่า เธอทำอะไรผิดพลาดไป แต่ก็คิดไม่ออก ส่วนอัญมณี เธอขังตัวเองอยู่ในคอนโด จมอยู่กับความสับสน ความโกรธ และความเสียใจ โกรธโชคชะตาที่เล่นตลกกับเธอ โกรธตัวเองที่ปล่อยให้หัวใจหวั่นไหวกับคนที่อยู่ในฝันร้ายของตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็เริ่มคิดได้ว่า นลินไม่ผิด นลินไม่รู้เรื่องอะไรเลย และที่สำคัญ นลินคือคนที่ดึงเธอขึ้นมาจากความมืดจริงๆ การผลักไสนลินออกไป ก็เท่ากับเธอเลือกที่จะกลับไปจมอยู่ในความมืดนั้นอีกครั้ง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา อัญมณีกลับมาทำงาน เธอดูสู้ไป แต่แววตากลับดูสงบนิ่งขึ้น เธอเรียกให้นลินมาพบที่ห้องทำงานหลังเลิกงาน บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความอึดอัด ฉันขอโทษ อัญมณีเป็นคนเริ่มก่อน ขอโทษที่หายไป เกิดอะไรขึ้นคะหมอ นลินถามเสียงสั่นเครือ ลินทำอะไรผิดไปหรอ อัญมณีส่ายหน้าช้าๆ คุณไม่ผิด ฉันต่างหากที่ผิดเอง เธอยื่นภาพถ่ายใบนั้นให้นลินดู ผู้หญิงในอุบัติเหตุวันนั้นคือเมษา แฟนเก่าของฉัน นลินเบิกตากว้าง อ้าปากค้างด้วยความตกใจ พระเจ้าหมหมหมายความว่า ใช่ อัญมณียืนยัน คนที่คุณเห็นวิ่งเข้าไปในห้องฉุกเฉินวันนั้น คือฉัน น้ำตาของนลินไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ลินขอโทษ ลินไม่รู้จริงๆ ลินขอโทษ ไม่ต้องขอโทษ อัญมณีเดินเข้าไปเช็ดน้ำตาให้นลินอย่างอ่อนโยน มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย ที่ผ่านมาฉันโกรธโชคชะตา แต่ฉันเพิ่งคิดได้ บางทีโชคชะตาอาจจะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น บางทีเขาอาจจะส่งคนที่เคยเห็นฉันในวันที่อ่อนแอที่สุด กลับมา เพื่อทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้นอีกครั้ง อัญมณีดึงนลินเข้ามากอด ฉันผลักไสคุณ เพราะฉันกลัว กลัวที่จะลืมเมษา แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการรักคุณไม่ได้หมายความว่าฉันต้องลืมเขา แต่หมายถึงการที่ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอีกครั้ง โดยมีคุณอยู่ข้างๆนลินร้องไห้ซบกับอกของอัญมณี ลินรักหมอนะคะ รักมาตลอด ฉันก็รักเธอนะลิน อัญมณีประคองใบหน้าของนลินขึ้นมา แล้วมอบจูบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ การให้อภัย และคำสัญญา มันไม่ใช่จูบที่ร้อนแรงเหมือนคืนนั้น แต่เป็นจูบที่ลึกซึ้งและมีความหมายยิ่งกว่า จากนี้ไป แผลเป็นในใจของอัญมณีอาจจะยังไม่หายไปไหน แต่มันจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เพราะตอนนี้เธอมีนลิน พยาบาลสาวผู้มีรอยยิ้มที่สดใสที่สุด คอยเป็นยารักษาแผลใจ และเป็นแสงสว่างนำทางให้เธอเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกัน